สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน พอเราก็นอนแล้ว เราก็พาลูกชายเฮาลงมาเล่น มาเลาะอยากลงมาเฮ็ดได้ซะ อ่ะสบายดีปะลุงล้อๆใครอยากลงมาก้มหัวลงน้ำดีครับบ่น้ำ บ่หาปะลุง ดีครับปะลุงปะลุงบ่ดู แม่น้ำบ่ดู เอาเป็นอยู่ แต่ว่าเว้ายังบ่ทันได้ชัด เว้าน่ะได้หลายคำเลยกินน้ำแน่บ่ดู
เป็นไง
เบิ่งกับก้าบ่ดู
จับจับ
<laughs> บ่ได้ปากเกือกดอกพี่น้องเอ้ย เนาะ หันน่ะเว้าเป็นอยู่หันน่ะบ่ค่อยอยากเว้าแม่นบ่ อืม มาแพงไผ
เป็นไง
แพงหญ้า โอ้หญ้าได้ยินสิดีใจแล้วนั่นนี่ หามแพงหญ้าแห้งบ่ อืมหามแพงไผแพงหญ้าเพิ่นว่า บ่แพงบ่แม่นะ แพงแม่อยู่ เออแพงป้าลุงอยู่ อืมไปบ่ไปเบิ่งเขาเกี่ยวข้าวบ่ ลงมาทงหน้าป้าลุงเลยลมหัวลมหนาวออกแล้ว ต้นทงมาวุ่นๆแล้ว
ไปปิ้ง
ไปเบิ่งน่ะเห็นบ่ป้าลุงเอ้ยเวลาเพลงไปเบิ่งคันเวลาอยากกินข้าวกินข้าวกินข้าวพุ่นน่ะ ไปเบิ่งบ่
ไปเจ๊เจ๊
ไปเบิ่งเจเจนะ ไปเบิ่งเนยนะ ห้องเนยดู ห้องนัชชาดู
ตา
ตาจิตจิตห้องสาวอ๋อยดู สาวอ๋อยจิตจิต ห้องสาวอ๋อยดู ห้องหลีดดู ไปเบิ่งรถจักรเขา เขาขี่รถจักรมาหน้าเขาป่ะไปเบิ่งซะป้าแม่พาไปเด้อป่ะ อื้อไปเบิ่งเอื้อยเกี่ยวข้าว ลงมาถูกมา เลี้ยวเห็นแต่ตอเปื้องเลยเด้อบาดนี่ หน้าข่อยสิแล้วแล้ว โอ้ห่วงเขาลายเหียลายดิ ลมลมลมมีแต่ลม พัดธงมาวีวีดอกอันเหลืองๆเวลามัน โอ้เวลาให้เดียวบ่ ถ้าจะได้ขึ้นพักแล้ว เนี่ยมีผักอ่อย
บ่คือคนเลย
เกี่ยวข้าวเด้อ
แต่ว่าน้อยมา
ลมเนาะมื้อนี้
อืมลม
ลมทึนๆยังน้องเนยสบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุง
จ้า
ลม
โอ้ยเอิ้นลงอีกแหละเป็นไงเพิ่นผู้พาลงนะ
หืม
ผู้พาลงนะไปลงตั้งอีบ่
อืมเป็นลม
ลูกนางไว้พอเราชีวิต
อืม โดย ถามว่าห้ามแพงไผหย่าว่าซะโอ้ว่า
โอ้ให้หน้าวัน
แม่บ่แพงบ่ นี่นะ
ให้ใครหน่อย
ห้ามแพงไผ
น้ำไปไหน
เออว่าเอาเลย
โมเดี๋ยวว่าว่า
อืมยืนยืนนะกว่าเฮ้ยอยากลงมาพอนอนละพอละ ไปพามา
ตัวบ่ชุกกูบ่เขียวกู
ตัวไหน
บ่ชุกบ่เอาชุกยา
เออพอได้จังมาเกี่ยวก็ได้
บ่ได้ไปเกี่ยวเลยท่าน
เขาเขาก็นั่งใกล้ๆเนาะ
เออ
ช่วยกับเขามากไปแล้วดอก
เอาเขาดอกเขาเขายัง เต็มอยู่
บ่เอาชุก มันคิดพระนะ
มันเป็นดอนเนาะ
พระแต่มันทะลุขึ้น
ยืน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 ลงยืนลงยืน ลงยืนด้วย เออ ยืนยืนยืน เออยืนเบิ่งเขาอ้อยยืนเบิ่งแม่จะเอาอันนี้ให้เด้อ อืมเล่น
ปลาน่ะแม่แล่นผิดหน้าเขาผิดเนาะ
อืม
อืม
ก็ไปเฮ็ดกันนะใช่อยู่ เอาไว้เฮ็ดครอบใส่ไว้
เจ้าคือบ่เฮ็ดใส่ไว้มันก็ขึ้นมาแล้ว
ป่ามันอยากแล่นขึ้นเทิงแม่นอยู่เมื่อวานตอนค่ำๆมันน่ะ
แต่ว่าคนไปอัดไว้ให้น้ำอั้งไว้มันอยู่ให้น้ำมันเนาะ บ่ให้มันเล่นกายขึ้นพุ่น เขาพายเขาเปลี่ยนข้างคืน
ได้อยู่อันป่านะจะไปยามของเจ้านะ
เขาคนสองสามตัว
อืม
กัดสอง เลือตัวเดียว
อืม
รู้บ่ว่าตัว ไปไปอัดไว้อีกว่าให้มันให้ตัวกลางน้ำอั้งไว้หลายๆเนี่ย
อืม
บ่เล่นกายขึ้นพุ่นบัดนี้
มันมันอยู่ได้นะไห้น่ะ
มันบ่มีน้ำเนี่ยมันเล่นกายขึ้น ลงบ่ได้อยู่ทางจอดเนี่ย แม่กลับขึ้นบัด ไปกลับขึ้นไปมีน้ำอยู่ก็ ทั้งทั้งทั้งไหลลงมาแล้วลบบัด
เบิด เบิดให้นาน มันจะขึ้นไปได้ให้ตัวเขาเสียดำตัวเพิ่งน่ะมันจะขึ้นแต่ข้อตัวนั้นเลยเห็นบ่ทางหัวโพนน่ะ
โอ้ อืม
มันสิแล่นขึ้นหน้าอยู่ได้
นั่นคือง่ายอีก
เออ อ้าวข่อยก็ส่องข่อยก็เอาใบเป้าอยู่เด้
อืม
โอ้มันไปทางนี้ป่านี่เนาะ ใบเป้าอยู่ห่วยไปแล้วไปพันเอา โยมมา
ไผก็เกี่ยวได้บ้านน้ำโมงนะแต่ว่าเขาเกี่ยวเป็นกรรมอะคือคือเฮาน่ะ
เกี่ยวบ่
ผู้พรก็มี โอ้พี่หน่อยดึงออกเลยนะ
มันบ่ได้ถือเว้ย ว่าเอาเอวบ่เฮ้ยนะ
เออ
ที่น้ำก่อน
งามอยู่ให้นี่ก็ธรรมดา พอเกี่ยวอยู่ เขาอยู่เกี่ยวนะ
อืมเขาแล้วเกี่ยวกับเขา
เกี่ยวเขาเป็นอยู่บ้าง
ง่ายง่ายเดี๋ยวเกี่ยวซะ
ถามมันดูแท่งใช้บ่สิ
เอ็งไข่ เอ็งงาว่าคือคอย
อือ
ที่ใช้ดูเขาแท่งใช้บ่สิ
ใช่สิพันเป็นมาห้าแท่งไข่สิ
หัวดีคนนะ
คืน
อืม
ว่าใช่
เอ็งไข่สิ
ว่าอยากว่าได้หัว
งาเหรอแค่งา
นี่ขี้เลย อืม
ยิ้มใช่อยู่
งูที่กระเลกเลยนี่อยู่ครบ
แท่งใช้มันยิ้มใช่ลูก แสดงมันแท่งหญ้า
งากันยังวะ
เมื่อคืนนี่ครับเริ่มน้ำผาก ไปแล้วก็คมนกเริ่มน้ำผากแล้วก็ออกมา
อืม
โอ้
อืม
เออ มันดมน้ำผากก็ได้
อืม
บักอันนี้นะ
นี่แหละเนี่ยเบิ่งได้
บ่เฮ้ย อืม
เออ
เฮ้ยชงยัง
แต่ บอกเลขพ่อใหญ่นี่แล้วแล้วสิถือแล้ว
บอกไงท่านว่า
แล้วสิเฮ็ดคอนโดใหม่นี่
เอาให้กูเป็นผู้คุกนี่ บอกไงบอกให้คุกยากนี่
เนาะ
บอกไงนะท่านว่า บอกเลยแค่นี้เกี่ยวเกี่ยวเขาซอยอยู่เกี่ยวบอกเลยให้บอกเฮ้ย บอกแค่นี้
ว่ามันบอกไปสิ
เลขสิออกหยังลูกบอกพ่อใหญ่อ๋อยแน่
เด็กไทยได้ออกมานี่มันบอก
บอกแล้วให้พ่อใหญ่อ๋อยไปซื้อนี่ไว้
บอกไหมลูกบอกไปไว้
เด็กตา
บอกให้พญาอ้อยดู
เดี๋ยวเว้าสอมันเลยเดี๋ยวจักหน่อยมันเว้าเองดอก
เล็กทางยังเล็ก นั่นแหละเจอยัง
ห้อย บอกเลยว่าเฮ้ย
เรื่องเลขนี่ก็เลย
ได้เจอยัง
บอกกันเลย
โอ้ยจังเลยก็พักลง เลขสองยังยังวะ
ลี่เอ้ยวะน่ะลี่เอ้ยวะน่ะ เฮ้หาหน่อยลี่แหลมเนี่ย เฮ้มาทำเด้มาทำหน่อยเด้ทำหน่อยเด้
ยามคืนไพ่เห็นไพ่ชุเพิ่นเยี่ยงอยู่ยังหาอย่างเด้
นี่หาหน่อยเสียแล้ว
หรือไพ่เพิ่นหย่อยบ่
ให้เขาลงไปเขาซ้ายปิง
อืม
เป็นก้อนแล้วเขาสะอาดไว้ทำวัน
อืม
สะอาดไว้ให้นั่งนั่งไว้ ทุกทุกสองสามบาทนี่หรอก สะอาดได้
อย่าดึงอย่าดึงมันสิบาดมือไปปะ
เจ้า
เป็นเจ้าเลยเนาะ
ก็เป็นหมด ปากก็ใส่ข้างล่างเขาตกเขาสู้ใช่ไหมไป
เลี้ยงเลย
ก็ตัวห้องก็เจ้าเลย
เอาเข้าไปลงไปตอนเมื่อวานนี่ตอนค่ำๆอ่ะโอ้ยเห็นแต่ห้อยตีน
อืม
เข้ามาทางก้นตอนพี่
ไม่เกิดมัน
ห้อยเกิบไผพี่หน่อย
สร้างตัวเดียวนั่นเลยเนาะ
ก็ ก็ไปย่างไปวันนะ
ทางก้นตอนไหน
เออเขาย่างเขามาทางคนทอดนะคือไปนะ
อืม
ย่างมา
บัวแล้วอันห้อยเกิดมัน สร้างตัวเดียวเกิดเป็นสัตว์น้อยๆนะจะเกิดใครทั้งหนาต้นสิ
โอ้
ฮะ
มันวุ่นเลย
โอ้ยสิแม่นอะไรจ้ะ
มาหลายคนโพด
ผมเป็นของมัน
คือคือของเจ้านี่เขาบ่ค่อยขึ้นมาปานใด
อืม ผมเขาฟังเขาสอบคุณไว้ไม่ต้องให้ไปฟังเขาสอบคุณไว้นะ
ข้อยนะ อืม มีไผดอกไว้เสื้อไว้ซื้อ มันปูมันปลา
สอบคุณให้ที่หัวมาฟัง
จะเห็นยังไง จะเห็นยัง
เห็นยังไงป้า
เมื่อบ่ เมื่อบ่ จ้ายังเมื่อแล้ว
ของหันยกมาอีกใบลง
เบาเรียกพญายก่อนเร็ว
กู้ขึ้นมาไว้ฝาห้องใส่เขาแล้วใบ
ยักอะไรมาคือ เออเดี๋ยวเขาจะเขา เขียวสอง
อืม
ใบนี้มันก็เหี่ยวนึง ใบนี้ก็ต้องเหี่ยว
อืมพ่อจะก่อนใช่ไหม มันไปตาวรถเสีย
มือได้ก็เที่ยวเลยพวก
อืมพ่อเกี่ยวพี่ดา พี่ได้
ตั้ง
แต่งนะแม่เนย
มันอยู่ ยกยกยกลงห้าน
ไปพระจุงว่าเขาไปไหนผู้บันนี้มันจริงอ่ะ
ทุกคนทุกทีนั่นแล้วไปลงห้าน
เดี๋ยวก็เกี่ยวที่ได้ที่เขาเห็นให้แต่เกี่ยวคือ
ทุกคนทุกทีที่เขาเขาไปลงห้านนะ
เขา
เกี่ยวจะขึ้นไว้แล้วพักนี่ไว้บอกแค่
มันเขียวอ่ะ
อืมเขียว
มันเขียวอยู่แมัน อีกสองสามมือจะมาเกี่ยว
อืมก็คือมือมันเกี่ยว
ผมให้ใหญ่เลยบัดนี้
เอาเกี่ยวห้องให้นั่นแหละ เมื่อลูกเมื่อเธอล้มได้ฮะล้มเจ็บได้ฮะ
กันพอกันใหม่เด้อปะลุง
ถ้าเราเกี่ยวของเมื่อดีละ
ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม
บ่เมื่อน้ำหลก
พูดก็ตายเหรอ
มันเสีย
ไปไปจูงวัวเขาไปจูไป จูงเขาไปได้ข้อของไปกินน้ำ